ครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง มากู้เบ็ดครับพี่น้อง กู้ไว้แล้วครับพี่น้อง สามหลังครับ หลังที่สี่ แต้มที่หนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม หลังที่สี่ครับ มาอีกแล้วครับ รอบเช้าครับพี่น้อง นี่ครับผม ผลงานรอบเช้าวันนี้ครับ ขออนุญาตผมด้วยครับผม หลังต่อมา ข้างห้วย แหอยู่ดีครับผม หลังต่อมาครับพี่น้อง งูเอาไปแดกครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ นี่ครับผม งูเอาไปแดกเลยครับพี่น้อง กบตัวนี้ ตัวบักใหญ่เลยครับ นี่ครับผม บ่ยอมปล่อย บ่ยอมปล่อย นี่ครับผม มันมากินกบครับ โอ้ ตายเลยพี่น้อง เอาครับ ขออนุญาตครับผม มากินกบครับงู หลังนี้ก็มิดกี่ดีครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บนะครับผม ผลงานเช้านี้มาอีกแล้วครับพี่น้อง หลังจากงูแย่งไปกินหนึ่งตัวครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง ผลงานเช้านี้ของเราครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ตัวสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับผม มันมาครับพี่น้อง เช้านี้ครับ มากู้เบ็ดตอนเช้าครับพี่น้อง หมานจัดครับพี่น้องวันนี้ นะครับ ขออนุญาตไปด้วยครับผม ต่อเลยครับพี่น้อง บ่สิมีแต้ม บ่มีแต้มอีกซ้ำบ่ครับพี่น้อง เช้านี้ บ่สิ ครับผม ฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เช้านี้ของเราครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บด้วยครับผม เดี๋ยวไปสรุปกันผลงานกันครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง นี่ครับผม เช้านี้ได้ ยามมื้อเช้าได้สามตัวครับ ยามมื้อแลงได้สี่ตัวครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ผลงานครับ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ตัวกบของเราครับพี่น้อง งูกินไปหนึ่งตัวครับพี่น้อง นี่ครับผม ผลงานเช้านี้ของเราครับพี่น้อง มันๆครับผม นี่ครับ กบล้วนๆครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานของเราครับพี่น้อง นี่ครับผม คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เลยนะครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ครับผม สวัสดีครับ